สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีทุกท่านนะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆเนี่ยป๋าก็อยากจะฝากให้ทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นกันนะครับว่าช่วยฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีหรือเขมรวันนี้ก็ได้นะครับก็ฝากกันเอาไว้สักนิดนึงนะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาละครับคลิปนี้เนี่ยนะครับที่ผมจะมาพูดเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่เมื่อเช้าผมไปไลฟ์สดเอาไว้ นะครับไปพูดถึงประเด็นที่ทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาสร้างกำแพงภาษีมาให้ให้คนไทยเราเนี่ยได้เดือดร้อนก็ไม่ใช่คนไทยแหละเฮียก็เรียกว่าเกือบจะทั้งโลกอะแต่มีอยู่หลายประเทศด้วยกันนะครับที่ ทำไม่ขายค้าขายด้วยเลยก็มีนะครับก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศแต่ก็มีแหละเอาเป็นว่าไทยก็ติดอยู่ในหนึ่งสิบสี่ประเทศที่โดนภาษีเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาตั้งใจจะทำเรื่องนี้ไหมผมว่าเขาตั้งใจเลยแต่ถามว่าเขาเอาจริงไหมผมว่าเขาคงจะลำบากกับการเอาจริงในเรื่องนี้ในที่สุดไม้ตายของทรัมป์ก็คือจะลดเพดานภาษีลงแต่จะไม่เหมือนเดิม ไทยจะโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับไทยอาจจะสู้ไปสู้มาคือยอมไม่ได้แล้วกูได้เท่านี้มึงจะเอาก็เอาไม่เอากูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทรัมป์อาจจะลดภาษีลงมาให้เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือลดลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้นะฟังดีๆนะเราโดนสามสิบแปดหรือสามสิบหกวะสามสิบหกใช่ไหมทรัมป์อาจจะลดลงมาเหลือยี่สิบหกคือลดภาษีลงให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็หมายความว่า เราโดนภาษีบวกเพิ่มจากเดิมเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดิมที่เราได้อยู่ที่สิบแปดหรือยี่สิบตีเลขกลมๆว่ายี่สิบ พอทำลดจากสามสิบหกลดลงมาสิบเหลือยี่สิบหกแล้วเนี่ยเรายังโอ้ หกเปอร์เซ็นต์ นี่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับพี่น้อง หกเปอร์เซ็นต์ รู้เรื่องนะฮะไม่ใช่ไม่รู้เรื่องนะครับยิ่งจำนวนเงินมากๆยิ่งภาษีเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหแม่งมหาศาลเลย นะทำอาจจะลดให้เอาละไทยแม่งยอมรับเงื่อนไขต่างๆของสหรัฐไม่ค่อยจะได้แต่ว่าไทยก็เสนอเงื่อนไขมาพอดูดูแล้วน่ารักทำจะอ้างอย่างนี้ว่าดูแล้วน่ารักก็ลดจากสามสิบหกเหลือยี่สิบหก แต่มันจะไปโดนไอ้ตรงที่เราเนี่ย ไปเป็นสมาชิกกลุ่มบริก ที่จีนเนี่ยเป็นต้นโผ รัสเซียลากเราเข้าไป ก็จะโดนไปอีกสิบก็เท่ากับว่าโดนเท่าไหร่โดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอะไรอะไรประมาณนี้เขาเขาจะเล่นไม้แบบนี้ไงได้ไหมฮะคือไม่ได้คือคือ เราเสียอย่างเดียวเขาก็ได้อย่างเดียว นะครับแต่ว่าทางการตลาดดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการประเมินนะครับว่าในหลายๆประเทศที่โดนกันอยู่เนี่ยสุดท้ายทำก็ไม่ได้เอาจริง อาจจะกระตุกขึ้นมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เพื่อกระตุ้นให้ให้มีเงินเข้าประเทศ กระตุ้นให้มีการลงทุนในประเทศกระตุ้นให้มีการซื้อสินค้าของอเมริกาเข้าไปในประเทศ อื่นๆที่โดนภาษีมากขึ้นอะไรก็เท่านั้นเอง นะครับแต่ว่ากับประเทศไทย สิ่งที่คนไทยรัฐบาลไทยเสนอไป หลายข้อด้วยกัน ผมว่าทางการสหรัฐเขาไม่ได้มองหรอก เพราะถ้าเขามองเนี่ยเขาจะไม่เสนอสี่ข้อใหญ่มาหนึ่งในจำนวนนั้นเมื่อเช้าที่ป๋าไลฟ์สดแล้วป๋าพูดว่า สหรัฐต้องการเอาฐานทัพเข้ามาตั้งอยู่ในประเทศไทย เดิมทีเนี่ยมันก็มีอยู่แต่มันเปลี่ยนจากการว่าตั้งฐานทัพมาเป็นการเช่าพื้นที่ มันก็เลี่ยงบาลีอ่ะ อุตภเปาเงี้ยฐานทัพเรือสัตหีบอย่างเงี้ย นะเรือรบอเมริกาเครื่องบินรบอเมริกาเข้ามาใช้พื้นที่ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นฐานทัพตรงๆเลยนะมันก็เหมือนกับคือกูไปไปมาๆให้รู้ว่ากูเข้าๆออกๆอยู่ตรงนี้ประมาณนั้น แต่คราวนี้โดนัลด์ทรัมป์เอาจริงนะ เขาเรียกร้องถึงการขอตั้งฐานทัพที่จังหวัดพังงาเลย สี่ข้อเรียกร้องของสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้าง นะครับข้อเรียกร้องแรกนะครับเออนะครับ นี่เป็นข่าวจากวงในเขานะ หนึ่งขอให้ถอนฟ้องนักวิชาการมหาวิทยาลัยนเรศวรดรพอลแซมเบิร์ก ที่ไปโดนคดีวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ แล้วก็ถูกดำเนินคดีซึ่งตรงนี้มันก็มีต่างฝ่ายต่างที่แสดงความคิดเห็น นะครับ ผมอาจจะพูดได้เล็กน้อยนะครับว่าไอ้ดรพอลเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาที่จะไปพาดพิงถึงเขายกประเด็นยกตัวอย่างแล้วก็สองมีการไปแปลแบบผิดๆทำให้ความหมายที่ดรพอลพูดมันก็เลยเพี้ยนไปถึงเป็นการหมิ่นสถาบันอันนี้คือสองฝ่ายสองฝ่ายคนที่คนที่ไปดำเนินคดีกับคนที่ เห็นต่างเขาว่ากันไปตรงนี้ผม no comment ไม่มีความเห็นแต่เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้ว จนกระทั่งตอนหลังเนี่ยถูกกดดันมีข่าวว่าศาลถูกกดดันต้องให้ปล่อยตัวโดยทูตสหรัฐอะไรเงี้ยนะก็สุดท้ายก็มีการให้ปล่อยตัวชั่วคราว จริงเท็จผมไม่ยืนยันแต่ข่าวเขามีอยู่อันเรื่องนี้ผมก็ข้ามความเห็นไปนะครับไม่แสดงความเห็น ก็ปล่อยเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องสองนะครับเรื่องแก้ไขกฎหมายที่จำกัดสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความเห็นอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน จริงๆฟังแล้วเหมือนกับจะไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วถ้ามองเข้าไปลึกๆไอ้เรื่องนี้น่ากลัวมากการจำกัดนะครับการที่ให้ยกเลิกกฎหมายนะครับที่จำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความเห็นถ้าเกิดไทยไปทำตามนะครับนั่นหมายความว่าต่อไปนี้ใครจะพูดอะไรก็ได้หมดเลย จะพูดพาดพิงถึงใครจะไปพูดถึงตรงไหนอะไรได้หมดเลยอันนี้น่ากลัว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีการแก้ขึ้นมาในบางส่วนสหรัฐก็คงจะไม่ยอม เพราะผมเชื่อว่าเขามุ่งเน้นไปยังทิศทางทิศทางหนึ่งว่าต้องแก้ตรงนี้ได้ต้องปล่อยให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้ถ้าไม่มีกูไม่ยอมอะไรเงี้ยถ้ามึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะเจตนานี้ดูแล้วเหมือนกับประหนึ่งว่า อาจจะไปกระทบชิ่งกับสถาบันก็ได้ คือถ้าแก้ไขกฎหมายตรงนี้ต่อไปนี้ใครไปพูดอะไรเกี่ยวกับสถาบันก็ได้หมดเลยดิ ใช่ไหมครับต่อไปนี้ใครจะไปใส่ร้ายสถาบันก็ได้หมดเลยดิถือว่าเป็นการแสดงความคิดแสดงแสดงความคิดตาม สิทธิเสรีภาพ ไอ้นี้ยอมไม่ได้อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าสหรัฐมีท่าทีที่จะ ก้าวล่วงสถาบันนะครับเออเรื่องที่สามเนี่ยไม่ส่งอุยกูร์ที่เหลือให้จีนคืออุยกูร์ที่เหลือมันเป็น มันไอ้ไอ้ที่ไปส่งล็อตนั่นล็อตสุดท้ายแล้ว ไอ้ที่หลบหนีเข้าเมืองเนี่ยคือล็อตสุดท้ายแต่ไอ้ที่เหลืออยู่เนี่ยคือมีความผิดกำลังรับโทษนะฮะเรื่องของอะไรฮะที่ไปวางระเบิดศาลพระพรหม นั่นนะตรงนั้นนะครับเรื่องที่สี่นี่ก็สำคัญไม่แพ้เรื่องที่สอง คือสหรัฐขออนุญาตตั้งและใช้ฐานทัพเรือจังหวัดพังงา แต่สุดท้ายอเมริกานะครับ <coughs> เขาบอกว่าจริงๆแล้วอเมริกาไม่ได้ใช้มาเป็นฐานทัพเรือ เพียงแต่ว่ามาสร้างอู่ต่อเรือมาช่วยสนับสนุนกองทัพเรือของไทยโอ้มึงจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ จริงไหมมึงจะใจดีขนาดนั้นเลยเหรอ จริงไหมฮะ แต่ในฝั่งเดียวกันในฝั่งไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่ามันเป็นข้อแรกเนี่ยนะครับถึงเรื่องของการปล่อยตัวดร.พอลเนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งศาลสถิตยุติธรรมเขากำลังพิจารณาอยู่ผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูกคือคุณใช้กฎหมายสากลมันมี นะครับกฎหมายสากลของถ้าคนของคุณมันทำผิดในราชอาณาจักรมันก็ต้องรับโทษในราชอาณาจักรก่อนแล้วค่อยกลับไปรับโทษในราชในในประเทศคุณ สมมุติว่านายดร.พอลเนี่ย นะครับขึ้นเครื่องบินจากสายการบินไทย แล้วไปลงจอดที่สนามบินนิวยอร์ก ในระหว่างที่กำลังจะเดินทางลงนายดร.พอลเกิดไปแทงคนตายบนเครื่องบินเนี่ย ทั้งๆที่เครื่องบินจอดอยู่ใน สหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย แต่ตามกฎหมายนะครับดร.พอลยังคงจะต้องกลับมารับโทษในประเทศไทยก่อนเพราะบนพื้นดินในพื้นที่เรืออากาศยานเนี่ยถือว่าเป็นยังเป็นราชอาณาจักรไทยอยู่ถ้าตราบใดส้นตีนของดร.พอลยังไม่แตะพื้นเนี่ย นะครับมันเป็นเรื่องกฎหมายระหว่างเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเขตแดนมาตราสี่หรือมาตรามาตราสี่มาตราห้ามาตราหกนี่แหละมันอยู่วิ่งวิ่งอยู่แถวๆเนี้ย นะครับกระทำผิดส่วนใดส่วนหนึ่งในราชอาณาจักรอะไรแบบนี้นะ อ่ะในผมก็ถึงพูดแบบนี้คือดร.พอลถ้าทำผิดกฎหมายไทยก็ต้องรับโทษ แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องปล่อยตัวนะครับส่วนเรื่องการแก้ไขกฎหมายเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดความเห็นไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของสภา มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคณะทำงานการแก้ไขกฎหมายการแก้ไขประมวลกฎหมายการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติต่างๆจุดๆๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของสภาผู้แทนราษฎร นะครับแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ เราก็ทำได้แต่ยกเว้นบางส่วนที่จะต้องยึดโยงเก็บกักเก็บเอาไว้ไม่ไปแตะต้องแต่ส่วนอื่นก็การวิพากษ์วิจารณ์การเมืองของบ้านเราวิพากษ์วิจารณ์ตัวบุคคลอะไรพวกนี้เราก็ไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วแต่ทีนี้สหรัฐต้องการตรงเนี้ยผมจึงเชื่อว่าเขาต้องการพาดพิงมาถึงสถาบันของเรานะครับเอ่อไอ้ส่วนเรื่องที่สามเนี่ยนะครับยังมีชาวอุยกูร์บางส่วนที่อยู่ในประเทศไทยไอ้พวกนี้ก็คือชาวอุยกูร์ที่มันถูกจับในคดีข้อหาวางระเบิดศาลพระพรหมมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลบหนีเข้าเมือง นี่ไอ้สหรัฐเนี่ยก็พยายามจะเอามามั่วอยู่ตรงนี้ไงคือพูดง่ายๆจะบังคับให้ไทยไปหักหน้าจีนแต่ตอนนี้จีนเขาไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วไอ้พวกที่เหลือนี่ต้องรับโทษเมื่อรับโทษเสร็จแล้วเขาก็ต้องกลับส่งกลับไปประเทศประเทศต้นทางของเขา ถ้าเกิดสหรัฐบอกว่าส่งให้ไม่ได้ก็ยังไงก็ทำเรื่องเป็นคนลี้ภัยดิ ทำเรื่องให้คนกลุ่มนี้เป็นผู้ลี้ภัยแล้วมือวางระเบิดกูถามว่าประเทศไหนใครก็จะรับไว้อะ จริงไหมครับอันนี้ก็เป็นไปไม่ได้อีกแม่งยากอีกส่วนเรื่องสหรัฐนะครับขอเสนอใช้พื้นที่ท่าจอดเรือนะครับของจังหวัดพังงาทำเป็นอู่ต่อเรือนะครับเรื่องนี้ก็โกหกอีกอเมริกาอยากมาลงฐานทัพ อยากคือพูดง่ายๆว่าอู่ตะเภากับสัตหีบแม่งลงเต็มๆไม่ได้ นะก็เลยไง ก็เลยมาขอตั้งที่พังงาแม่งเลยเพราะที่อู่ตะเภากับสัตหีบอเมริกามาจอดก็เสียก็เสียตังค์เครื่องบินมาลงก็เสียตังค์นะเสียค่าเช่าจอดโอ้วันหนึ่งหลายตังค์แล้วแม่งมาจอดสักปีสองปีก็เป็นล้านเหรียญน่ะดังนั้นอเมริกาจึงตัดสินใจว่าในเมื่อตรงนั้นไม่ได้กูก็เอาตรงนี้แต่ตรงนั้นในขณะเดียวกันกูก็เช่าอยู่แต่ตรงนี้กูจะขอเลยโดยอเมริกาอ้างว่าจะทำเป็นศูนย์ปฏิบัติการอูซ่อมเรือ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะเอากำลังพลเอาอาวุธมาลงแต่มีแค่เครื่องมือช่างแล้วมีทหารช่างที่เป็นทหารเรือของอเมริกาพร้อมยังสนับสนุนการซ่อมเรือและมอบเทคโนโลยีต่างๆให้กับกองทัพเรือคือแม่งพูดง่ายหมดเลยแต่ข้อเท็จจริงคือเป็นไปไม่ได้ เอาละครับนะก็ลองพี่พี่น้องมีความเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันมานะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับป๋าก็จะอ่านคอมเมนต์นะครับแล้วเผื่อเย็นนี้จะได้มาพูดด้วยขอดูคอมเมนต์พี่น้องของเราหน่อยและที่สำคัญนะครับพี่น้องท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านใดต้องการสนับสนุนช่องป๋าก็ตรงนี้เลยครับ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ